วันนี้วันที่ 8 มกราคม 2569 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ <coughs> วันนี้อากาศ เย็นดีมากๆเนาะ ความไม่เที่ยงความแปรปรวนนะ ความเป็นอนิจจังให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาที นี่ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ ของสิ่งต่างๆของสัจธรรม เนาะ ไม่ว่าสัญญาอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะถ้าเรามีสติรู้ทัน เราก็จะเห็นว่ามันเกิดอยู่ตลอดเวลา เนาะ เดี๋ยวก็เกิดพอใจไม่พอใจ เนาะ เพราะฉะนั้น จงกำหนดรู้กำหนดรู้รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก นะ เราก็จะได้เห็น เวทนาเนาะ เห็นความคิดเห็นความปรุงแต่งเนาะนี่ ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น การเห็นธรรมก็คือเห็นสิ่งพวกนี้แหละเห็นทุกข์นี่แหละเห็นเหตุของทุกข์เนาะ ไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอกเนาะ อย่าไปเที่ยวแก้ใครแก้ที่ใจตัวเองเนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ใจตัวเอง อบรมจิตใจตัวเองนี่นะ จงนำตัวเองออกจากทุกข์ด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยธรรมะที่พระพุทธเจ้า ชี้ทางให้ นะต้องเดินตามปฏิบัติตาม นี่เรียกว่าปฏิบัติธรรมเนาะ <coughs> ในโลกนี้โลกไหนๆก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะ มันเกิดภพไหนชาติไหนไม่มีดอกสุขมีแต่ทุกข์ ฮะ เกิดเป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ เกิดเป็นคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยเกิดเป็นคนจนก็ทุกข์แบบคนจนเนาะ เป็นคนดีก็ทุกข์แบบคนดีเป็นคนชั่วก็ทุกข์แบบคนชั่ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นการเห็นตามความเป็นจริงนะนั่นแหละเรียกว่าเห็นสัจธรรม ขอให้ฝึกสติเจริญสติในอานาปานสติ จงให้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยผู้ไม่ประมาท เนาะ ผู้มีสติเป็นบาทเดินเป็นทุกกิริยาบถ นั่นแหละเรียกว่าผู้ไม่ประมาทเนาะ มีอะไรไหมปาน็อต
ครับขอการหลวงตาครับคำถามจากคุณกิติพัชราครับ ขอเมตตาหลวงตาเจ้าค่ะทำอานาปานสติสมาธิพร้อมกับฟังหลวงตาไปด้วย จะสามารถได้สมถะและวิปัสสนาอย่างไรเจ้าคะ
มันจะเกิดขึ้นเองนี่แหละสมถะก็คือลมหายใจสติก็วิปัสสนา เนาะ ถ้าฟังไปฟังไปปฏิบัติไปด้วยรู้ลมไปด้วย ความรู้ต่างๆวิปัสสนาต่างๆมันจะเกิดรู้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติของมันเนาะ หลวงตาว่า ไม่นานหรอกเนาะก็จะเห็นก็จะมีสติปัญญาตามรู้ตามเห็นเนาะตามความเป็นจริงนั่นแหละเรียกว่า เป็นผู้ก้าวหน้าในธรรมเนาะ
จากคุณพานุเดชครับขอโอกาสถามหลวงตาเรื่องอุปกิเลสข้อ ปาปะลาสะตีเสมอยกตนเทียมท่านมันเป็นกิเลสยังไงครับหลวงตา
อ๋อ มันเป็นทิฏฐิไง เป็นอัตตาตัวหนึ่งเป็นอีโก้นั่นแหละเขาเรียกอีโก้เนาะ เนาะจำไว้ ที่จริง มันมีนัยยะอยู่สองนะ ความเป็นอัตตาความเป็นตัวตนแม้แต่พระอนาคามีก็มีนะคำว่ามีตัวตนอยู่ เนาะ ผู้ไม่มีตัวตนก็คือพระอรหันต์พระอนาคามีเนี่ยยังมี ทิฏฐิว่าผู้อื่นต่ำกว่าตนผู้อื่นเสมอตนผู้อื่นสูงกว่าตนอยู่นั่นแหละเรียกว่าทิฏฐิเนาะ เรียกว่ายังมีตัวตนยังมีอัตตาอยู่เนาะ ขอสาธุการ นะ
คุณสุนันทาครับถามว่า ขาขาดหนึ่งข้าง ระดับหัวเข่าแต่ยังใส่ขาปลอม สามารถจะบวชได้ไหมคะ
ฮะ
ขาขาดข้างหนึ่งแต่ใส่ขาปลอมครับยังบวชได้ไหมครับ
บวช
ครับเขาอยากบวชเขาถามว่าบวชได้ไหมขาขาด
ได้ เนาะเพราะว่า เราไม่ได้พิการสมองไม่ได้พิการอย่างอื่นเนาะ อันนี้ไม่ได้ขาดมาจากกำเนิดเนาะได้ เพราะยังช่วยตัวเองได้อยู่ยังมีสติยังมีสัมปชัญญะ ได้ฝึกได้แน่นอนเนาะ ถ้าใครไม่บวชให้ก็มาบวชกับหลวงตาก็ได้เนาะ มาเลยเนาะ
จากคุณพิลาชัยครับถามว่าปัญญาในทางธรรมเป็นยังไงครับหลวงตา
พระพุทธเจ้าใช้คำว่าสิกติหรือการสังเกต นะ สังเกตตามรู้ตามความเป็นจริงเห็นปฏิจจสมุปบาทเนาะ เห็นความคิดเนี่ยแหละเห็นความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเห็นเวทนาต่างๆเรียกว่าวิปัสสนาเรียกว่าปัญญาในทางธรรมรู้เห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่ไปคิดปรุงแต่งเนาะ คิดปรุงแต่งก็เรียกว่าปัญญาทางโลกเรียกว่าสัญญาเนาะ
โอกาสหลวงตาครับเป็นความเห็นในส่วนของหลวงตา ช่วยจะสร้างบังเกอร์ให้ตชด.ครับแล้วก็มีคุณจิรวัฒน์ อินทรทองบอกว่าหลวงตาจะแข่งบารมีกับกันจอมพลังหรือไง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ทำแบบนี้บอกหลวงตาว่าอย่าออกนอกแนวพุทธบัญญัติให้มากเกินไปนักครับหลวงตา
อ๋อกูไม่ได้ไปสร้างหรอก ใครจะไปสร้างเนาะ เขามาขอ มาดำเนินงานเนาะ ใครจะไปแข่งกับใครใครอยากไปเสียเงินกูไม่อยากไปหรอก นะกูไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้นนะ จริงไหม ในเมื่อเขามาขอให้ช่วยเหลือเนาะ ใครอยากออกไปอ่ะ จริงไหม อ่ะ ถ้าเขานะเขาคงไม่มาขอกูหรอกถ้าเขาทำได้จริงไหม เรามีอะไรช่วยใครได้ก็ช่วยไปเนาะหลวงตาช่วยเป็นแนวปัจจัยไม่ได้เข้าไปทำนะจะบอกให้ จำไว้ สิ่งไหนที่อยากช่วยได้อนุเคราะห์ได้ มันจะไปออกนอกแนวได้ยังไงเนาะ ก็ความเห็นของคนเห็นนะกูว่ามันนอกแนว <laughs> จริงไหม แต่ดีนะหลวงตาก็อยากให้ มีความเห็นหลากหลาย
เขากลับนะครับหลวงตาคือเขาคอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาว่าเขาเนี่ยเรียนจบมหาจุฬาทั้งบวชเรียนมาทั้งจบนักธรรมตรีโท ทั้งศึกษามาหมดแล้วเขาก็เลยรู้ว่าสิ่งที่หลวงตาทำเนี่ย มันไม่ตรงตามหลักคำสอนไงครับเขาก็คอมเมนต์คุณสมบัติเข้ามาด้วยครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ พระสอนพระพุทธเจ้าสอนให้มึงเรียนนักธรรมไง ฮะ พระพุทธเจ้าสอนให้มึงไปเรียนเอาปริญญาเอกไง มันตรงตามคำสอนไหมท่านสอนให้ปฏิบัติไม่ใช่เหรอ จริงไหมล่ะ ในสมัยพระพุทธเจ้าอยู่มึงไปหาที่มีโรงเรียนไหมมีพระไตรปิฎกไหมล่ะ ฮะมีมหาปริญญานั้นปริญญานี้ไหมล่ะ ถ้าจะพูดตรงๆอ่ะมันมีแต่พุทธบัญญัติใหม่ทั้งนั้นแหละสัทธรรมปฏิรูปใหม่อย่างนั้นแหละ มองดูดีๆนะ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ยกูว่ามีไหมสมัยพุทธกาลนะ ฮะมีโรงเรียนตรงไหนล่ะ มีมหาลัยไหนมหาจุฬามีไหมล่ะ ฮะ ถ้าจะพูดถึงอ่ะถ้าจะเอาตามหลักจริงๆอ่ะ ศีลธรรมก็ยังไม่มีสักตัว จริงไหม หลักธรรมคำสอนจริงๆมันอยู่ที่จิตที่เจตนาไม่ใช่หรือกรรมมันน่ะ จริงไหม เจตนาดีมันก็เป็นกุศลพระพุทธเจ้าสอนให้เจตนาเนี่ยคือกรรม จริงไหมล่ะสิ่งไหนที่เป็นความดีก็ทำไปนั่นเจตนาดีกรรมดีเป็นกุศลไม่ใช่เหรอสิ่งไหนไม่ดีเห็นไหม นั่นเป็นอกุศลอย่าไปทำเห็นไหม แค่นี้รักษาจิตรักษาใจตัวเดียวนี่แหละนี่รักษาพระธรรมวินัยรักษาตรงนี้มากกว่า จริงไหม นะจำไว้ จะทำอะไรถ้าเกิดประโยชน์เป็นกุศลนะทำไปเถอะเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินหลวงตามหาบัวทำพระป่าช่วยชาติมันไม่ผิดไปหมดเลย ครูบาอาจารย์จริงไหมงั้นมึงก็อย่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาใหญ่สิอยู่กับต๊อบนะอย่าไปนั่งรถก็เดินเอานั่นนะเหมือนสมัยพุทธกาลนั่นนะ อย่าไปเรียนทำไม จริงไหม เพราะฉะนั้นถ้ารวมความสิ่งต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ตรงเจตนา จริงไหม เพราะฉะนั้นหลวงตาไม่ได้มีความขัดแย้งนะ ใครอยากไปทำหรอกกูอยู่ดีๆเขามาขออยากไปเรือนจำกูอยากไปทำเหรอ อยู่ดีๆกูต้องหาเงินไปเสียไง จริงไหมล่ะ เขามาขอเพื่อให้ไปอนุเคราะห์ก็ไป พระเจ้าพระสงฆ์ผู้อนุเคราะห์โลกใช่ไหม เพื่อสร้างศรัทธาคนที่ยังไม่ศรัทธาให้มีศรัทธาผู้มีศรัทธาก็ให้ศรัทธาเพิ่มขึ้นไม่ใช่หรือนำเอาพระธรรมคำสอนนำเอาความดีความเมตตาการให้โอกาสคนเนี่ยคือศาสนาพุทธคือเจตนาไม่มีเจตนาอย่างอื่นอย่าไปขัด อย่าไปขัดแย้งอะไรเลยหลวงตาไม่มีนะ เนี่ยกูก็เป็นคนหาเงินเนาะไปให้เขาเนี่ยพรุ่งนี้ก็มอบให้เขา800,000 บาทก็จบแล้ว จริงไหมส่วนเขาจะเอาไปซื้อปืนไปยิงกันก็เรื่องของเขาอะ จริงไหม แค่นี้ก็จบแล้วมันมีอะไรนักหนาจริงไหมล่ะ เพราะงั้น มันต้องดูอกุศลในจิตตัวเองนะเห็นไหมดูกุศลในจิตตัวเองนี่คือหลักธรรม จริงไหม พระพุทธเจ้าสอนให้เจริญไตรสิกขาไม่ใช่เหรอศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่เหรอ จริงไหมถ้าจะพูดถึงจะจบด็อกเตอร์กี่ด็อกเตอร์ก็ไม่เป็นไรหรอกจบไปเถอะจริงไหม แต่หลวงตาเนี่ยไม่ได้จบด็อกเตอร์หรอกจะจบการปฏิบัติแค่นั้นก็พอแล้ว นะสาธุการแค่นี้ นะ
ขอโอกาสครับคือพอดีผมยังไม่ได้อ่านหมด คือเขาระบุมาว่าภิกษุ ไม่มีหน้าที่ประชาสงเคราะห์ อันนี้หลวงตา ชี้แจงให้ชัดเจนหน่อยครับเรื่องของ หน้าที่ของภิกษุนี่ครับ
หน้าที่ของภิกษุคืออะไรอ่ะ ฮะ ไม่สงเคราะห์เหรอทำไมพระเจ้าไปสงเคราะห์ล่ะ ฮะ เดินวันละกี่โยชน์ ฮะ พูดมากก็มากเรื่องเนาะ พูดแล้วมันขึ้นเลยนะเนี่ยกลัว <laughs> ไอ้น็อตมันหาเรื่องกู ใช่ทำหน้าที่ไปเถอะไม่ต้องพิสูจน์นะหลายๆคนก็ความเห็นหลายๆเนาะหลายคนก็หลายเหตุผลเธอก็ไม่ต้องอนุเคราะห์ใครก็ได้เนาะแต่หลวงตาจะอนุเคราะห์เนาะมันเรื่องของหลวงตาเนาะ นะจริงไหมมึงไม่ต้องอนุเคราะห์ก็ได้กูอนุเคราะห์คนเดียวของกูนี่แหละเนาะ เอาแค่นี้ก่อน ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาขะรังเอวเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโนปรณโสยถามณีโชติระโสยถาอภิวารณสีริสะนิจังมุทาปะจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังสาธุ